วันนี้หมอก็จะมาพูดในหัวข้อที่ถามกันมาในคอมเมนต์เยอะมากนะครับก็คือความแตกต่างระหว่างซิลิโคนนะครับในปัจจุบันมีอะไรบ้างเนาะ ก็ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีแบ่งออกเป็นสองแบบเนาะเป็นซิลิโคนสำเร็จรูปแล้วก็ซิลิโคนแบบเหลาเองนะครับหน้าตาเป็นไงนี่เลยนะครับอันนี้คือซิลิโคนแบบ เหลาเองนะครับเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับเหมือนยางลบเลยนะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะสามารถแก้ไขในจุดที่ซิลิโคนสำเร็จรูปทำไม่ได้นะครับในจุดที่คนไข้ต้องการอย่างเช่นสันบางคนสันเตี้ยมากหรือว่าดั้งไม่มีเลยเนี่ยจะสามารถแก้ไขได้เป็นซิลิโคนแบบแผ่นแบบแบบเหลาเองนะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องระยะเวลาในการเหลานะครับในการขึ้นแบบมันจะค่อนข้างช้าในตอนเหลาอาจจะกินเวลาเป็นชั่วโมงนะครับในการแกะขึ้นมาขึ้นอยู่กับความชำนาญของคุณหมอแต่ละท่านที่ใช้ในการเหลาซิลิโคนแบบแผ่นอันนี้นะครับนะ ซิลิโคนสำเร็จรูปเป็นยังไงนะครับเป็นนี้นะครับมันจะมีการขึ้นแบบมาแล้วอันนี้หมอให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะจะใช้กับหน้าคนไข้ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับเนาะก็จะมีการเหลาเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับข้อดีก็คืออันแรกเลยคือเรื่องเวลานะครับง่ายต่อการเหลาขึ้นทรงง่ายเพราะว่าเขาขึ้นโครงไม้สำเร็จรูปแล้วนะครับ แต่ข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือว่าจุดบางจุดมันไม่สามารถแก้ไขได้ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับซิลิโคนที่ใช้ในปัจจุบันนะครับย้อนหลังไปสามสิบปีเลยนะครับจะใช้แบบซิลิโคนแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับปัจจุบันก็ยังนิยมอยู่นะครับในส่วนของ VACHIRA CLINIC ของเราคนไข้เนี่ยจะใช้อันไหนเยอะนะครับก็เป็นแบบซิลิโคนแบบนี้แหละนะครับเพราะหมอว่าตอบโจทย์กับทุกคนเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ